ช่วงสุดท้ายของรายการครับเป็นช่วงเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีครับแล้วก็เป็นเรื่องที่คนที่อยู่ในวงการคริปโตกลุ่มหนึ่งแล้วกันอยากให้สถาบันเนี่ยเข้ามาเยอะๆเพราะว่าพอสถาบันเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหมือนมีเงินใหม่ไหลเข้ามาในในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีก็จะช่วยดันให้ราคาเนี่ยขึ้นไปนั้นพวกที่เป็น pioneer เมื่อตั้งแต่ปี สองพัน something สองพันสิบ สองพันสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบ ตอนต้นเนี่ยก็คงรู้สึกว่าเออกลุ่มนี้ถ้ามีสถาบันเข้ามามันน่าจะช่วยยกระดับ ให้ เงินใหม่เนี่ยเข้ามาในตลาดครับแต่ล่าสุดครับทาง SEC หรือ เอ่อ SEC นะคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเขาก็ออกประกาศเลื่อนการติดสันเลื่อนการตัดสินใจเกี่ยวกับ อี ที เอฟ ในคริปโตเคอเรนซีหลายตัวออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว แม่เมื่อไหร่จะตัดสินใจนะโดยเฉพาะ อี ที เอฟ ของบริษัทใหญ่ๆด้วยคราวนี้ไม่ว่าจะเป็น BlackRock เอ่อ Franklin หรือ Templeton นะอันนี้ถูกเลื่อนนะครับจากเอกสารการยื่นต่อ SEC ครับทำให้ทราบว่า ตอนนี้ทางหน่วยงานได้กำหนดเส้นตายใหม่นะครับไม่ว่าจะวันที่สิบสามพฤศจิกาเลยนะหมดทำไมยาวจังสำหรับ อี ที เอฟ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
Ethereum Staking โอ้อันนี้เป็นเรียกว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนานว่า Staking มันจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหม แล้วถ้าเกิดว่า อี ที เอฟ ของ Ethereum Staking ผ่านเนี่ยผมว่า หมุดหมายใหม่เลยนะ ซื้อ อี ที เอฟ แล้วได้กำไรด้วยจากการ Staking โอ้นะอันนี้ก็ของ Franklin แล้วก็ Templeton นะอันนี้เลื่อนไป สิบสาม พฤศจิกา สิบสี่ พฤศจิกาสำหรับ อี ที เอฟ Solana และ เอ็กซ์ อาร์ พี ของ Franklin กับ Templeton เหมือนกันครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ ตุลาสำหรับการขออนุญาตให้ทำ Staking ใน BlackRock iShares Ethereum Trust โอ้ ไป ก็ Ethereum รอรอคอยสิ่งนี้นะครับ ใครที่ตามราคา Ethereum อยู่นะ ก็รอสิ่งนี้แหละครับ ว่า next stop จะเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ก็เต้นเต้นไป สี่พัน เต้นเต้นไป ที่น่าสนใจก็คือ SEC เนี่ยไม่ได้บอกอย่างเป็นนัยยะครับว่าไอการเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเพื่ออนุมัติ หรือเลื่อนไปเพื่อปฏิเสธ ก็ต้องใช้เวลาพิจารณานะครับ นั้นก็ต้องรอต่อไปครับ การขอเรื่อง อี ที เอฟ เนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าทั้ง Franklin แล้วก็ Templeton เนี่ยเขาก็ขอผ่าน ซี โอ บี บี แซด เอ็กซ์ นะก็คือ Chicago Bond Option Exchange นะครับว่าไอ้ Ethereum Solana และ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยขอไปตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยมันจะได้ไหมบนกระบวนการนี้นะขณะที่ NASDAQ เองก็ได้ยื่นเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมขอ BlackRock iShares Ethereum Staking ไปเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะก็ ว่าง่ายๆอะไรไม่ไม่ผ่านก็ขอแก้หน่อยขอรู้หน่อยจะได้แก้อย่าเลื่อนอย่างเดียวบอกก่อนว่าต้องแก้อะไรจะได้รีบแก้นั่นเองนะแต่มันก็มีผลกระทบครับว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทาง SEC เลื่อน SEC เนี่ยเขาเลื่อนการตัดสินของ อี ที เอฟ ออกไปครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานก็ได้เลื่อนการตัดสินใจ การอนุมัติ ของ Bitwise Bitcoin เอ่อโทษที Bitwise Dogecoin อี ที เอฟ แล้วก็ Grayscale เอ่อ Hedera อี ที เอฟ ออกไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนั้นเดือนพฤศจิกามีหลายตัวมากครับที่ต้องรอว่าจะได้ อี ที เอฟ ไหมนะในเดือนสิงหาที่ผ่านมา SEC ก็ออกคำสั่งขยายเวลาเหมือนกันให้กับ อี ที เอฟ หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ Bitcoin อี ที เอฟ Ethereum แล้วก็ของ Trust Social นะที่เกี่ยว ที่ไม่ใช่ Trust Social Truth Social ที่เกี่ยวข้องกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเลื่อนไป แปด ตุลา ตุลาพฤศจิกายนนี่เยอะเลยนะแล้วก็ อี ที เอฟ Solana ของ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ Share แล้วก็ Bitwise เนี่ยก็เลื่อนออกไปถึง สิบหก ตุลานะแล้วก็ตัว Core เอ็กซ์ อาร์ พี Trust ของ ยี่สิบเอ็ด Share ก็เลื่อนไป สิบเก้า ตุลาเพราะฉะนั้นเดือนหน้าครับตุลาพฤศจิกาเป็นเดือนแห่งความฮาฤหันของ อี ที เอฟ ครับว่า อี ที เอฟ จะได้ไหมนะเพราะว่านอกจากไอ้ตัวหลักๆแล้วมันก็ยังมีตัวประหลาดๆด้วยนะอย่างเช่นเอ่อ Wisdom Tree เอ็กซ์ อาร์ พี Fund เนี่ยเอ่อเลื่อนไปยี่สิบสี่นะแต่ตัวที่ผมงงๆหน่อยก็คือ Canary Canary Ping Pengu Pengu ใช่ Canary Pengu อี ที เอฟ นะก็สิบสองตุลาคือคือตอนนี้นะถ้าจะให้เล่าเลยก็จากรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับก็ต้องบอกว่า SEC เนี่ยมีข้อเสนอเกี่ยวกับ อี ที เอฟ เนี่ยเรียกว่าใบขออนุญาตเข้ามาเนี่ยสูงถึง เก้าสิบสอง รายการครับแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณา นั่นแปลว่าตลาด อี ที เอฟ กำลังคึกคักเอ๊ะทำไมทำไมทำไม สถาบันทั้งหลายถึงอยากจะได้ อี ที เอฟ เพราะเขามองอย่างนี้ครับว่า คนที่อยากจะลงทุนอ่ะคนที่มีเงินเยอะๆแต่โอ้โหฉันจะต้องมาซื้อเองเก็บใส่กระเป๋าตังเองรอซื้อรอขายนู่นนี่นั่นวุ่นวายนั้นให้ custodian หรือใครสักคนไปทำแทนได้ไหมนั่นการมี อี ที เอฟ เนี่ยสะดวกซื้อเลยปึ๊บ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 เธอไปจัดการจัดการเสร็จฉันอยากซื้ออยากขายเมื่อไหร่เธอก็ไปทำฉันจะไม่ต้อง login คือคนมีตังค์หรือ สถาบันบางทีเขาทำแบบนี้กันมานานแล้วเขาเชื่อใจไงว่าคนตรงกลางทำได้ดีกว่าไอคนที่ซีเรียสซีเรียสอย่างอะอย่างผมแล้วกันผมคงไม่ซื้อ อี ที เอฟ ผมก็คงซื้อเหรียญตัวที่ผมชอบเลยหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงซื้อแต่ว่าต้องอย่าลืมครับว่า อี ที เอฟ มันช่วยให้เงินจากสถาบันเข้ามาแต่ สถาบันส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจตัวธุรกิจครับเขาเข้าใจเพียงแค่ว่าเขาจะสร้าง profit เหมือนที่สถาบันเข้าไปที่กองทุนหุ้นกองทุนทองกองทุนอะไรก็ตามทั้งหมดเขาไม่ได้อยากจะได้สินทรัพย์นั้นครับเขาอยากที่จะได้ profit ต่างหากนะอ่ะมาวิเคราะห์เชิงลึกแล้วก็มุมมองของผมหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงก็อย่างที่ผมเล่าไปแล้วครับว่า มันน่าสนใจที่ SEC เนี่ย มีคนเข้าไปเสนอเยอะมากๆแล้วการที่ SEC เลื่อนการตัดสินใจเนี่ย มันเป็นท่าทีเชิงบวกนะสำหรับผมเพราะว่า เอ่อทำไมเนื่องจากว่าถ้าปฏิเสธเลยหรือไม่อนุญาตเลยเนี่ยอาจจะถูกฟ้องเหมือนตอนที่เอ่อ SEC คนที่แล้วก็คือคุณเอ่อ อยู่ๆก็ก็ลืมชื่อแกนะอ่ะไม่เป็นไรก็ ประธาน SEC คนที่แล้วเนี่ยก็ใช้วิธีการบอกปัดหรือไม่อนุญาตเลยนะ มันก็เลยทำให้วิธีการเลื่อนอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะแล้วก็ล่าสุดนะประธาน SEC คนใหม่ก็คือคุณพอลแอตกินเนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์หรือโครงการที่ชื่อว่าโปรเจกต์คริปโตด้วยซึ่งก็เป็นการริเริ่ม ระดับ เขาเรียกว่าสั่งการในระดับของกรรมการเลยเพื่อปรับปรุงกฎต่างๆระเบียบมากมายนะแล้วก็ การซื้อขายการให้กู้ยืมหรือการ staking เนี่ยจะถูกเข้ามาด้วยนะถือว่าเป็นกรอบการทำงานที่มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงล่าสุดเองเนี่ยในการประชุมโต๊ะกลมของ โอ อี ซี ดี ก็ บอกว่าตลาดการเงินเอ่อเขามันเป็นมันเป็นการประชุมของตลาดการเงินโลกที่กรุงปารีสนะครับแอตกินเองเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันครับว่ามันถึงเวลาของคริปโตเคอเรนซีแล้วซึ่งเป็นสัญญาณเชิงบวกมากๆอันนี้ อย่าพูดว่าผมกาวเลยแต่ผมก็ต้องพูดว่า อี ที เอฟ เนี่ยมันจ่อมาถึงขนาดนี้แล้วก็หลายๆคนก็เข้ามานะ รวมถึงเขาเรียกว่าสถาบันจริงๆคือถ้าเกิดใครจำได้เมื่อปีสักสองพัน ยี่สิบเนี่ยสถาบันอะไรก็ไม่รู้ Foundation อะไรก็ไม่รู้โอ้ยซื้อกันใหญ่มั่วซั่วกันไปหมดแต่ตอนนี้มันเป็นสถาบันของโลกการเงินจริงๆที่ทุกคนรู้จัก พยายามเข้ามานะอย่างเช่น BlackRock นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสัญญาณเชิงบวกแหละในมุมมองส่วนตัวของผมก็ต้องบอกว่าการเลื่อนย่อมดีกว่านะครับเพราะว่ามันยังมีเวลาพูดคุยแล้ว SEC เอง จะได้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับมากกว่ารีบปฏิเสธ ซึ่ง ถ้ายุคที่แล้วเนี่ย มีปัญหาแน่ๆนะเพราะว่าประธาน SEC คนที่แล้วเนี่ยแกไม่ยอมเลยนะ หัวเด็ดตีนขาดคือไม่ยอมเลยแล้วก็บอกยังไม่ได้มาขออนุญาตยังไม่ได้ขออนุญาตยังไม่ได้ขออนุญาตคุณยังไม่ได้เป็นหลักทรัพย์คุณยังไม่ได้เป็น security คุณไม่ผ่านโอ้โหก็ฟ้องแหลกเลยโอ้โหเป็นนักฟ้องแห่งยุคนะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พอเปลี่ยนไปแล้วก็ BlackRock ก็เองก็เข้ามานะแล้วก็ BlackRock เองเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่จัด จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยแล้วก็มีกองทุน อี ที เอฟ เยอะมากๆนะครับก็ผมเชื่อว่าการที่เข้ามามันก็เป็นเชิงบวกแหละแล้วก็ล่าสุดเอง BlackRock เองก็มีการ มีการไหลเข้าใน Spot Ethereum อี ที เอฟ เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยถึงสองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านดอลลาร์ก็ต้องพูดเลยครับว่า เออตอนนี้ Ethereum อาจจะเป็นราคาที่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรอยู่หรือเปล่าเวลาวิเคราะห์เราก็ต้องดูเชิงลึกนิดนึงนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนผมเพียงแค่หาข้อมูลมาส่วนการตัดสินใจเป็นของเพื่อนๆเองนะครับว่าเออที่ข่าวที่ผมหามามัน make sense ไหมถ้า make sense ลองหาอีก ลองพิจารณาเพิ่มเติมแล้วการเข้ามาของ อี ที เอฟ ช่วยอะไรนะ อย่างล่าสุดวันนี้นะครับ วัน ไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานนี้วันพฤหัสเนี่ยก็ อี ที เอฟ ของ Dogecoin เข้าแล้ว รู้สึกว่า ในวันพฤหัสเนี่ย Dogecoin ก็มีการปรับตัวราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะอ่ะใครที่ถือน้อง Doge ก็ยินดีด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตลาดภาพรวมกันนิดนึงแล้วกันว่า อี ที เอฟ เนี่ยถ้ามีการยื่นอนุมัติแล้วขอได้จริงๆ แล้ว อี ที เอฟ เกี่ยวกับ staking เกิดขึ้นได้ โอ้โห ยังมีอีกหลายตัวเลยนะ ถ้า Ethereum เข้าไปได้นะ Solana ก็จะ staking ได้ โอ้ทุกตัว staking ได้ขึ้นมานะ แม่ฉ่ำเลยนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะ staking ได้ โอ้โห ทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะ สถาบันต่างๆ ก็จะเริ่มถือเหรียญไง เพราะว่ามันต้องใช้ มันต้อง staking ไง พอมันต้อง staking ปุ๊บ ได้ผลตอบแทนด้วยจาก community แล้วเอาผลตอบแทนนั้นมาจ่ายคืนด้วย โอ้โหคนเข้า อี ที เอฟ กันแหลกเลยแน่นอน อันนี้มุมมองเชิงบวกครับ แต่ถ้ามุมมองเชิงลบล่ะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่สถาบันเทครับ หรือขายออกมาครับ ตัวใครตัวมันเลยนะ <laughs> เพราะว่าเงินมันใหญ่ไง ก้อนมันใหญ่ไงนะเททีนึงเนี่ย ร้องขอชีวิตกันไม่ทันเลยนะครับ ก็ สำหรับเหรียญตัวเล็กๆนะ แต่ว่าถ้าอย่างบิตบิตคอยเองเนี่ยอาจจะยากแล้ว ให้เทเท่าไหร่ก็มีคนช้อนไง เพราะสถาบัน A เทสถาบัน B ซื้อเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ ความชอบธรรมของราคา บี ที ซี ในในตลาดจึงจึงไม่ค่อยกลัว อี ที เอฟ สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเหรียญเล็กๆเนี่ยที่มีเจ้าอยู่เนี่ยก็น่ากลัวนะครับ ก็สุดท้ายครับ การเลื่อนการเลื่อนการตัดสินใจของ เซก เนี่ยในครั้งนี้เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเป็นมุมมองเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ นะครับ แล้วก็ มันแสดงให้เห็นครับว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นไม่งั้นเขาจะเลื่อนทำไม เพราะเลื่อนเพราะเขาต้องใช้เวลาในการพิจารณาครับ โดยเฉพาะการเปิดโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์คริปโตเนี่ยมันต้องการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อยู่แล้วนะ แล้วก็กฎระเบียบต่างๆให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็อเมริกาเองก็อยากจะเป็นแบบเจ้าแห่งอุตสาหกรรมคริปโตด้วยนะ ก็ต้องดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับนักลงทุนรายย่อยครับ หรือว่าคนที่กำลังตามข่าวสารนะ ก็ศึกษาครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับ การที่ อี ที เอฟ ทั้งหลายมันจะผ่านนะ ถ้า อี ที เอฟ พวกนี้มันผ่านเนี่ย มันจะส่งผลกระทบเชิงบวก หรือเชิงลบยังไง ก็พิจารณาครับ เพราะคนที่ชนะตลาดมักเป็นคนกลุ่มน้อยเสมอ อืม ก็ฝากไว้ครับว่าการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูงมากๆนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าข่าวไหนมันจะเป็นยังไง อยากให้พิจารณา ว่าเหรียญที่คุณจะไปลงทุนเนี่ย เป็นเหรียญที่มีคุณภาพจริงหรือเปล่า มี community รองรับไหม มีการพัฒนาไหม มี use case จริง มี use case จริงๆหรือเปล่า use case จริงๆหรือเปล่า ใช้งานได้จริงหรือเปล่า แล้วมีอุตสาหกรรมไหน adopt มันไปใช้หรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่แบบมโนซ้อนมโน ถ้ามโนซ้อนมโนเนี่ย ผมว่า คุณต้อง วางแผนหรือวาง strategy ที่ถูกต้องนะ ไม่งั้นเนี่ย การลงทุนของคุณอาจจะ พลาดโอกาสหรือว่าสูญเสียเงินลงทุนของคุณทั้งหมดไปได้นะอ่ะก็ฝากไว้นะครับแล้วก็รายการเราเป็นรายการที่ไม่แนะนำการลงทุนนะเพียงแต่หาข้อมูลข่าวสารมารวบรวมแล้วก็จุดที่ต้องสังเกตจุดที่ต้องกังวลแล้วก็จุดที่มีโอกาสว่าเฮ้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังพร้อมบทวิเคราะห์ของผมแล้วก็บทวิเคราะห์ที่ไปอ่านมาจากนักวิเคราะห์ทั้งหลายนะก็เอามารวบรวมแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าชื่นชอบรายการของเราในช่วงไหนก็ตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกหน่อยครับว่าชอบช่วงไหนนะ ผมจะได้ทำคอนเทนต์ได้ถูกใจเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจาก Temsoft by เอฟ เอ็น นะครับ เอฟ เอ็น ก็มีแต่สินค้า คุ้มค่า เอ่อ best deal ต่างๆมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะโดยเฉพาะตอนนี้มีตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Temsoft Sleep Gadget ทรี ดี Orthopedic นะครับเป็นหมอนที่ช่วยเพิ่ม Deep Sleep ได้จริงๆ นะซึ่งมันสามารถวัด Deep Sleep ได้ผ่านทาง Device หรือว่าอุปกรณ์ Smart Wear ต่างๆพวกนี้นะ Watch เอ่อ Smart Watch ต่างๆอย่างนี้นะซึ่ง Wearable พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ tracking การนอนได้ครับแล้วก็หมอนเอ่อ Temsoft ทรี ดี Orthopedic ใบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม Deep Sleep จากปกติของคุณเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยให้เพิ่มขึ้นสูงสุดได้ถึงอีก สี่สิบห้า นาทีอาจจะเพิ่มได้ สิบ ได้ สิบห้า ได้ ยี่สิบ ได้ สี่สิบห้า แต่สูงสุดได้อีก สี่สิบห้า นาทีครับอย่างน้อยๆก็จะทำให้คุณมี Deep Sleep ที่ดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อ Deep Sleep ดี แน่นอนครับเซลล์ก็จะซ่อมแซมตอนตรงนั้นและทำให้คุณตื่นมาสดชื่นนั่นเองครับแล้วกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้สำหรับใครที่ไม่อยากดูยาวๆทางผมและทีมงานตัดเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบแล้วกลับมาพบรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ